ตีสามสี่สิบเก้า วันนี้เราจะมุ่งหน้าสู่ บางแสน ถ้าไปด้วยมอเตอร์ไซค์
ไหนชิปนี่เหรอ
อืม
เอาใหม่ปะ
เออกดค้างสูง
อืม
เรียบร้อย เดี๋ยวดูกันว่าทั้งหมดใช้ระยะทางเท่าไหร่ ไป อันนี้ถนนรามคำแหง เดี๋ยวเราเข้าถนนร่มเกล้า เดี๋ยวเข้าสู่ร่มเกล้า ไปสุวรรณภูมิ ถนนสุวรรณภูมิสาม อันนี้สนามบินสุวรรณภูมิเลย ถนนบางนาตราด
เออได้ร้อยสามสิบเจ็ด
ร้อยสามสิบเจ็ด ร้อยสี่สิบ
ไป นี่เกือบเลยปั๊มแล้วนะ
เออ
ป้ายมันอยู่ตรงท้าย
อันนี้ตอนนี้อยู่ถนนบางนาตราดนะเอ้ยบางนาตราดลิ้นจะพันกันนิดนึงเพราะว่ายังเช้ามืดอยู่ ก็เป็นเวลาตีสี่สามสิบห้านาทีเดี๋ยวดูว่าจะไปถึงบางแสนกี่โมงเนาะไปเจอกันที่นู่นเลย ไปค่ะ ถึงแล้วชลบุรี อีกนิดนึงก็จะถึงบางแสน ไปกันต่อ เลี้ยวขวาเข้าสู่ บางแสน ยินดีต้อนรับสู่ชายหาดบางแสนนี่ไง
อันนี้ไม่ ไปถึงแล้วเรากลับเลยใช่ไหม
ใช่ ไปถึงเช็คอินแล้วก็กลับบ้าบอขี่มาตั้งไกลจะมาถึงแล้วกลับ
เออ อ่า
จะมากินโจ๊กกับกาแฟร้านป้านั้นอร่อยดี
นี่แหละ
ริมหาด
นี่แหละที่กูขี่มาถึงเนี่ย
ติดใจใช่ไหม
สองสอง
เขาติดไฟสวยนะคือ วงเวียนบางแสน ขับรอบวงเวียนสักรอบนึงสวยๆวนรอบวงเวียนหนึ่งรอบ
เปียก
ฝนตกแน่เลยเปียก
น้ำทะเลน้ำทะเลขึ้นเหรอ
อ้าวเหรอ จริงเหรอ
บ้าบอมันจะขึ้นอะไร
สวยงามมาก ให้เขาถ่ายรูป หกโมงสองนาทีเก้าสิบเท่าไหร่เก้าสิบเอ็ดจุดห้ากิโล จากกรุงเทพ ใช้เวลาสองชั่วโมงนิดๆเพราะว่าเราไม่ได้ขับเร็วมากนะ ขับกันเรื่อยๆเพื่อความปลอดภัย one day trip
มาท้ายเหรอ
มาแล้วนี่หกโมงเช้าก็มีให้กินแล้ว ร้านโจ๊กป้าหมูบางแสน
เอากาแฟโบราณสองแก้วจ้ะเอาร้อนนะ
โจ๊กใส่ถ้วย
ค่ะ
ใส่ผักใส่ขิงได้ไหมลูก
จ้ะ เท่าไหร่
จ้าหกสิบบาทจ้า
ขอกระเทียมเจียวด้วยนะ
จ้า
กินกาแฟเสร็จต่อด้วยโจ๊ก ร้อนร้อน หกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที หลังจากกินโจ๊กกินกาแฟเสร็จแล้ว อืม มาจ็อกกิ้งกัน เตรียมเข้าใบก็มาแต่เช้า อื้อหือ ขึ้นมาจะถึงเตียงละ ฝั่งนู้นบางแสนทางนี้บางแสนล่าง อ๋อ เฮ้ยนี่ยังทำไม่เสร็จอีก แนวกันคลื่น เป็นข่าวอยู่ตอนเนี้ยทำแล้วมันลื่นมันเป็นบันไดปูนแล้วมันลื่น เป็นตะไคร่เกาะ อืม อืม ฝั่งที่เป็นข่าวบันไดลื่นอยู่ตรงนี้ดิ ถ้าไปดูนิดนึง เออเนาะมีตะไคร่เกาะจริงด้วย เป็นแนวกันคลื่น อืมตรงนี้หายไปไหนแล้วที่เคยเป็นคาเฟ่ญี่ปุ่น ขี่เลยเข้าไปข้างในก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยวกมาตลาด
ที่ไหนนะ โอ้ไอเราก็
มีห้องน้ำ สีไม่เหมือนทะเลเลย แต่ข้างนอกนู่นจะสีฟ้าๆออกไปแล้ว
ตอนนั้นมาตอนบ่ายเนาะ
อะไรนะ
ตอนนั้นมาก็
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
ฮะ น้ำขึ้น
อ๋อ ให้รีบตักสิ นิ่ง <laughs> ขึ้นภูเขา
เข็นครก คุณหมอปรับไม่ทัน
<laughs> อันนี้สวย ผมจาก
สากมะพร้าวอ่อนไหมคะ ชิมได้นะจ๊ะขนุนไหมหวาน
เป็นชิมเนื้อปู โอ้โห
อ่าแวะดูก่อนได้นะคะ ขายไม่แพงค่ะ ใหม่ๆเลยจ้า
เราเห็นตรงนู้นมีอีกนะ ไข่หมึก
ปลาหมึกสองร้อยห้าสิบ อันนี้ปลาหมึก
ตลาดไม่ยาวมากนะจะจะสุดละ
รีวิวตัว
ปลาทอด ทอดเห็นเห็น ทอดสดสด
ปลาพงทอดไหมคะ
เพิ่งแบบเพิ่งจะขึ้นเตา
เขาแกะปูเห็นไหม แกะจากอวนตรงนี้เลยเนี่ย เจ๋งอ่ะ สดมาก ไข่หมึกร้อยหนึ่งจ้ะ
เอาแบบไหนจ๊ะ
แบบไม่ได้ห่อเนี่ย
แบบนี้ยังนี่ไงร้อนๆนี่ยังไม่ ไม้ละสิบบาท
ร้อยหนึ่ง
เอากี่ไม้คะ
เอาสิบไม้
สิบไม้เอาอย่างนี้เลยนะ
ไม่สิบเอ็ดเหรอ
ใช่ กำลังจะพูดอยู่
<laughs> นี่
ดึงออกมา ไม้
หืม หอม หอมใบตอง
เอา ดม
อื้อหือ ดมได้ที่ไหนแล้วไม่มีนี่กิน อ้าว เนี่ย หอมหอม ที่สะใจดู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 พริก ดูพริก อุ้ย
ก็จะใส่
กินก่อน อื้อหือ เนี่ย อร่อย ประมาณนี้ เดี๋ยวนั่งกินหมึกแป๊บหนึ่ง ขอต้อนรับสู่หาดบางแสน ไอ้
ข้างล่างข้างล่างก็ออกง่าย ข้างบนก็ง่ายง่ายหมดตรงนี้
เออ อยากจอดตรงไหนตามสบายเลย ฝั่งนู้นหาดวอนภา ใช่ ตู้สูบบุหรี่ น่าจะไม่ได้ใช้แล้วแหละ
จอดข้างล่าง
อ่า หาดบางแสนตอน แปดนาฬิกาสิบนาที อัปเดตล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่
ไป
ไปค่ะ ดีงามยังไม่ร้อนมากแล้วตอนเช้า <laughs> ส้มตำ มะนาว
อืม
ทานอะไรไหม ดูก่อนได้ค่ะหมึกย่างสดๆเลย
อ่าล็อกสี่ แล้วเดี๋ยวเขาดูรถให้เข้าออกมันจะสบายสะดวก
น้อง
เออเอาอีกแล้ว
น้องมีตังค์ ปิดทุกวันอังคาร แต่ถ้าตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ไม่ปิด ถ้าปิดก็คือตรงนี้โล่งหมดเลย ห้าสิบบาทนะ เก้าอี้
ราคาไพรส์ออกเก้าอี้เหรอ
เออ เก้าอี้ชายหาด คนละห้าสิบบาท
จันทร์ถึงพฤหัสมีเวลาด้วย
เออ หกโมงถึงสามทุ่ม
เสาร์อาทิตย์จะเก็บช้าหน่อย
เออ เที่ยงคืน
เที่ยงคืน
โอ้ สวยจัง หึ ทำไมเป็นลายอย่างเงี้ยดูดิ ลายอะไรวะ เห็นปะ
เออ
เฮ้ย สวย น้ำมันขึ้นมาเหรอ เป็นรอยน้ำเหรอ เออ หรือว่าตีนนก เออ นกพิราบหรือเปล่า ดูดิเต็มเลยอ่ะ ที่เอวเราก็มีเราไม่ต้องเช่า ห่วงยางไง <laughs> น้ำ รายงานสถานการณ์น้ำตอนนี้ ก็จะประมาณนี้
ได้ยินไหมได้ยินไหม
อะไรนะ
ใครรู้สึกแบบท้อแท้ไม่มีกำลังใจเนี่ยได้ยินไหมเนี่ยมาทะเลเลยเนี่ย
เอาอีกแล้ว
เห็นไหม
เอาอีกแล้ว
เห็นไหมได้ยินได้ยินไหมได้ยินไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เสียงอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อ่านี่สู้สู้
อืม ฮะ
ไปเถอะ
แล้วฟังตั้งนาน เสียเวลาไหมเนี่ย ก็คือห่วงยางโดเรมอน ไอ้นั่นหายไปไหนแล้วอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เป็นทางเดินออกไปอะ หายไปแล้วไม่มีแล้ว
กลับบ้าน
มุมนี้สวย มาดูข้างนอกต่อ ที่จอด ของกินเยอะมาก บรรยากาศเดี๋ยวเรา ไปนั่งรถแล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆ ดูบรรยากาศข้างนอกเนาะ ไม่ได้ยินเสียงเจ็ตสกี อ้าวไปแล้ว ดูบรรยากาศ ด้านนอก ไปเรื่อยๆเออ โอ้ยรถมากันเต็มเลย เร็วมากเลยนะ แป๊บเดียวเอง อันนี้พามาอัปเดตบรรยากาศพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกันเนาะ ค่ะเขาเปิดเก้าโมงนะ อันนี้ก็ประมาณเก้าโมงพอดี บางแสนอควาเรียม ซื้อบัตร ผู้ใหญ่สองค่ะ
เสียไม่ถึงเก้าสิบเซนฟรีจ้ะ
ไม่ราคา
เสียตั้งแต่เก้าสิบเซนขึ้นไป
เราจะเอาน้ำ
นี่เวลาแสดงดำน้ำ อืม ตัวเล็กก็มี ชื่อมาอยู่ข้างบน
อ๋อข้างบนก็จะเป็นพวกข้อมูล
เออ หน้าตาตลก <laughs> อุ้ยปลาไหลมอลเล่
โอ้ยตัวใหญ่มันเริ่มเลย
อุ้ยเข้าไปแล้ว
อืม
ระวังมันกัดนะ อือหือ เมื่อกี้โทรทัศน์จอใหญ่ อันนี้เป็นโรงหนังเลย เป็นจอโรงหนังแล้วล่ะ โอ้ย เส้นทางสู่โซนใหม่นะจ๊ะ นี่ โซนใหม่
สี
ปะการังน้ำตื้น นี่ไง แสงแห่งท้องทะเล <laughs>
ภาพสวย
ใช่ หลอดตรงกลางใหญ่ใหญ่ยักษ์ เดินลงเรื่อยๆ หลอดนี้ก็อยู่ตรงกลาง บันไดวนทางวนลงไปข้างล่าง เฮ้
ไปดูนี่เนี่ยป่า
โอ้ย สวยมากเลยอ่ะ ตรงนั้นน่ะ ฉลามอะไรนะ ฉลาม นั่นน่ะ ฝูงนั่นน่ะ ฉลามอะไรนะ
ฉลามกบเหรอ
บ้าบอ
ไม่ใช่ มันจะมีบอก
จะมีแสงสวยๆ ให้ถ่ายรูปได้ นั่งถ่ายรูปได้นะ สุดยอด ตัวเล็กอยู่ข้างบน ตัวใหญ่อยู่ข้างล่าง สวยมากเลยอ่ะ โอ้ใหญ่เหมือนกันนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม ดีงามจ้าลึกเนาะ นี่ไง
อ๋อนี่
โอ้ นอนอยู่บนอุโมงค์เลยเนาะ
อันนี้คืออะไร
มันเป็นเออเหมือนปลาซักเกอร์นะดูดกระจกติด
ทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ย หน้ามันบูบี้อ่ะเห็นไหม หน้ามันเศร้าตลอดเวลา
เออ
ดูปากดิ
ปลาแปลกๆนะ ถ้าอยากดูเขาต้องไปดูที่ป้ายว่ามันคือปลาอะไร
มันเนาะ
ข้างหน้ามีร้านขายของที่ระลึกตุ๊กตา
ตัวนี้
เนอะ
เออ
เงือกเหรอ
เออ
<laughs> ตุ๊กเคน่ารัก มีร้านกาแฟ
อุ้ย รถเพียบ
เออแป๊บเดียวรถเต็มเลยเนอะตอนเข้ามาไม่มีรถเลย สุดยอดทุกคน
ตัดสินใจถูกแล้วที่มา
ใช่
นี่ไง
นี่ไงเปิดเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะทุกคน
ตรงนี้นั่งได้ป่ะ
ได้มีแดดอ่อนๆ ถนนสุวรรณภูมิสาม สวยงามมาก ก็จากเมื่อคืนประมาณตีสามสี่สิบเก้านาที เราก็ ออกจากกรุงเทพไปบางแสน นี่ ตอนนี้เรากลับมาถึงที่ ถนนสุวรรณภูมิสามอุ้ยเครื่องบิน
เออ
การเดินทางเราก็ไปด้วยคันนี้เลยนะ นี่ลูกรัก <laughs>
แล้วมาแล้วมาแล้วกำลัง
นี่ เครื่องบินมา สวยงาม
มันจะชนกันไหมอ่ะ อ๋อเลี้ยวเลี้ยวอ๋อ
อ่า
เออ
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 กดทริปดูเลยไหม
ทริปเหรอ
อ่าเมื่อเราไปทั้งหมดกี่โลแต่ยังไม่ถึงบ้านหรอกถ้าอีกไปถึงบ้านประมาณอีกยี่สิบกิโลเดี๋ยวเราก็บวกเข้าไปกันแล้วกันยี่สิบกิโล ตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้ว ร้อยเจ็ดสิบหกก็เท่ากับร้อยเก้าสิบสองร้อยโลก็แล้วกัน
เห็นเปล่าเงา
ประมาณเดินทางประมาณสองร้อยกิโลน้ำมันตอนแรกมีครึ่งถัง พอมันลดลงมาเราก็เติมเข้าไปอีก
อืม
แต่กลับมาก็ ยังไม่ถึงครึ่งแสดงว่าเราใช้น้ำมันไม่ถึงหนึ่งถัง
อืม
เออโอเคเขาประหยัดมาก
ประหยัด
อีกยี่สิบกิโลถึงบ้านบวกเข้าไปก็ประมาณนั่นแหละหนึ่งถังพอดีเนาะ เติมไปน้ำมันหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ใช่
เออคุ้มมากประหยัดมาก
แต่มันก็นะ
อืม เออ
นิดนึงแหละ
เราออกเดินทางกลางคืนไงแล้วก็ไม่ได้พักเลยแล้วก็เที่ยวต่อ
อืม
ก็ประมาณนี้เดี๋ยวลากันแถวนี้เลยเนาะ เครื่องบินมาอีกแล้ว
ไปอะ จะไปก็เสียดายเนี่ย
อยู่ไกล เอออยู่ไกลมากเลย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเต้ย เออ ให้ดูเครื่องบินแล้วค่อยไปเออ
รอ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 ก่อน
มาแล้ว เฮ้ย ไม่ได้ยินเสียงเลยอะเสียงดังมาก
โอเค